คุณผู้ชมครับ THE STANDARD ยังเกาะติดการชุมนุมม็อบวันที่ 14 พฤศจิกายนนี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์ที่คนจับตา และก็สนใจที่สุดในการชุมนุมในวันนี้ก็คือกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าคณะราษฎรนะฮะ นี่คือหนึ่งใน การโชว์ของคณะราษฎร เป็นการรวมตัวกันในโซเชียลมีเดียนะครับนัดหมายกันเพื่อที่จะมา support การชุมนุมของกลุ่มที่ ตัวเองมีความคิดความเชื่อเหมือนกัน เพื่อจะสนับสนุนข้อเรียกร้อง 3 ข้อที่มีต่อรัฐบาลอย่างที่เรารู้กัน แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ผมได้ไปคุยกับ คนที่เขาเป็นแกนนำ ชื่อว่าคุณแอนนา เขามีที่มาที่ไปของกลุ่มนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปคุยกับ แกนนำคนหนึ่งของคณะราษฎรเนี่ยพร้อมๆกันว่าเฮ้ยการมาเต้นแบบนี้ไม่ใช่มีแค่ไว้สนุกสนานประดับม็อบอย่างเดียวแต่ว่าเขายังมีข้อเรียกร้องส่วนตัวของการทำกิจกรรมแบบนี้ต่อรัฐต่อประเทศที่เขาเห็นว่ามันไม่ได้เป็นเปิดโอกาสให้เขาเนี่ยแสดงออกแบบนี้มากเท่าที่ควรเดี๋ยวตามผมไปคุยกับแกนนำเลยฮะ แอนนาปะ
ใช่อนนาค่ะ
สวัสดีครับผมอยู่กับแอนนาเป็นหนึ่งใน
สวัสดีค่ะ เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งละกัน แต่ว่าเราก็เป็นหนึ่งในคณะราษฎรซึ่งทุกคนคือคณะราษฎรอ่ะว่าง่ายๆ
ครับ ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงเล่าให้เขาฟังหน่อย
ที่มาที่ไปเหรอคะมันคือการที่วันนั้นวันที่หลังจากฉีดน้ำที่อนุสาวรีย์ชัยวันที่ฉีดน้ำวันแรกที่ปทุมวันอะไรอย่างเงี้ย
ติดหน้าปทุมวันอ่ะ
แล้ววันที่อนุสาวรีย์ชัยอ่ะเราก็มารวมกันไปกับเพื่อน3คน แล้วเพื่อนก็บอกว่าเออวันนี้ก็เอาลำโพงมานะแล้วก็เปิด ตอนที่จังหวะที่เขากำลังจะรวมพลเข้าไปตรงถนนน่ะหนูก็แล้วพอเสร็จปุ๊บก็เต้นหนูก็ร้องเรื่อยๆคนก็ถ่ายแล้วก็เป็นไวรัลพอหลังจากงานจบอย่างเงี้ยเราก็คิดว่า มันดูแบบกลิ่นอายอ่ะรู้สึกอยากสนุกอะไรอย่างเงี้ยมันดูตึงเครียดไปเราก็เปิดลำโพง ของเราเปิดเพลงแล้วก็เต้นคนก็มามุงดูอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละคือต้นกำเนิดของคณะราษฎรนะคะ
คือ 3 คน
3คนใช่ในวันนั้นมาจนถึงวันนี้ที่แบบเยอะมาก
แล้วเยอะขนาดนี้ได้ยังไง
เพื่อนๆมาช่วยกัน ก็วันที่เรา เริ่มทำวันนั้นนะคะคนก็ถามว่าเราอะคือใครนั่นนี่โน่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยงั้นเราคิดว่ามาทำเลยไหมตัดสินใจทำกันจริงจังเลย แล้วก็วันที่ไปราชประสงค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆไปตั้งแต่วันที่เขาเริ่มเข้าไปทำเนียบอะที่เป็นวันที่เขาปิดแยกอุรุพงษ์อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็ไปเต้นอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
แล้วก็เป็นลำโพงตัวเล็กๆเลยอะไรอย่างเงี้ย คนก็สนใจกันอะไรเงี้ยจนวันที่ไปราชประสงค์ที่พี่ไผ่พูดว่าเดี๋ยวเราจะไปกันตรงนั้นอะไรเงี้ยหนูก็ตัดสินใจว่าเออไปแล้วคนก็ตามมาอะไรเงี้ยค่ะเต็มไปหมดเลยนะคะ
ก็เลยเยอะแบบนี้
ก็เลยเยอะแบบนี้แล้วก็เราก็ตั้งกลุ่มด้วยใน Facebook อะไรเงี้ยคนก็จะตามมาจากใน Facebook ของเราแต่ว่าตอนนี้เรามี Facebook ที่เป็นเพจหลักของเราแล้ว
อืม
ก็อยากให้ติดตามจากตรงนั้นถ้าไม่ว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มอะไรเงี้ยค่ะ
คือใครก็มาเต้นได้
ใช่เราบอกแล้วว่าเราไม่อยากปิดกั้นรัฐบาลปิดกั้นเสรีภาพของเราแล้ว แต่เราจะไม่ปิดกั้นเสรีภาพของประชาชนกันเอง เพราะฉะนั้นคุณอยากมาอายุเท่าไหร่มาอยากเต้นอะไรมาได้เลยจอย
ทีนี้คนก็สงสัยว่านอกจากมาเต้นสร้างความบันเทิงเนี่ย จุดประสงค์อื่นๆเรามีไหมที่เป็นนัยยะทางการเมือง
ในยะทางการเมืองอย่างแรกเลยที่เราคิดว่าชัดเจนที่สุดเราอยากลบภาพความรุนแรงของม็อบ ที่คนเชื่อว่าการมาม็อบน่ากลัว การมาม็อบอาจจะต้องโดนประทุษร้ายจากรัฐบาลหรืออะไรก็ตาม วันนี้ค่ะเราคิดว่าความสร้างสรรค์ของเราอ่ะใน gen เราอ่ะเราเอาออกมาใช้แล้วนั่นคือการเต้น ซึ่ง การเต้นมัน based on ทุกอย่างเลยสิทธิ์เหนือร่างกายของเราเราสามารถทำอะไรก็ได้ กินยืนเดินนั่งนอน เพราะฉะนั้นเนี่ยการเต้นมันก็คือส่วนหนึ่ง เราอยากเต้นเรามีสิทธิ์เราออกมาเต้นเลยปลดแอกตรงนั้น
นอกจากการมาเต้นเพื่อทำให้ม็อบดูไม่น่ากลัว
ค่ะ
แล้วก็ให้คนมาสนใจเยอะๆเรามีข้อเรียกร้องส่วนตัวของคนที่ชอบการเต้นอย่างนี้ไหม
เราคิดว่าพื้นที่ทางสาธารณะสำคัญมาก แล้วก็เรายังคงพูดตลอดว่าเราอยากให้พื้นที่สาธารณะเป็นพื้นที่ที่รัฐให้ความสำคัญ พื้นที่ทางสาธารณะในแง่ของศิลปะแล้วกัน เรารู้สึกว่ารัฐตอนนี้ยังให้ความสำคัญกับศิลปะไม่ว่าจะแขนงไหนก็ตามน้อยมาก คุณให้ความสำคัญกับศิลปะใหญ่ๆ อย่างเช่นโขนหรืออะไรก็ตาม แต่จริงๆแล้วมันยังมี subculture ที่เป็นศิลปะอีกเยอะมาก performance art ต่างๆ ละครใบ้นั่นนี่โน่น หรือว่าแม้แต่การแสดงสีดาลุยไฟ นั่นก็คือหนึ่งใน performance หนึ่งที่เขาเอามาใช้ของน้องๆผู้หญิงปลดแอก เขาก็มีศิลปะในตัวเองทุกอย่าง เพราะฉะนั้นพื้นที่ทางสาธารณะที่เราต้องการมันสำคัญมาก เด็กๆจะได้เอาตรงนี้มีพื้นที่ตรงนี้ไปโชว์ศักยภาพของตัวเอง บอกว่าฉันมี skill ตรงนี้นะ อยากให้มีคนมาติดตามฉันเป็นแฟนคลับ ไม่ใช่แค่การแบบซ้อมแล้วก็ไปเพื่อขึ้นงานอย่างเดียว แต่มันคือการที่แบบสมมติอาทิตย์นี้วันเสาร์ว่างมีพื้นที่ว่างตรงนั้นเราไปโชว์ เรารู้สึกว่าชอบโมเดลฮงแดมาก แล้วก็เกาหลีเขาได้พัฒนามาจากentertainment ที่เป็นหนึ่งในเขาเรียกอะไรนะพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติของเราอะไปใช้ทุกวันนี้เขาก้าวไปประมาณ109แล้ว ซึ่งเราอะก้าวไป1แล้วเราถอยหลังอีก10มาตลอดในทุกครั้งอะค่ะ ซึ่งไอการถอยหลังตรงนั้นมันเรารู้อยู่แล้วว่ามันคือการรัฐประหาร
คราวนี้คนที่เขาสงสัยว่าจริงๆบ้านเราก็มีพื้นที่สาธารณะมีสวนสาธารณะมีสนามกีฬาก็ไปเต้นกันได้แล้วมันไม่พอหรือว่ามันยังไง
ยังมีกลุ่มเต้นอีกเป็นร้อยคนเลยค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าเด็กที่อยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเขา จะว่าไงเดี๋ยวเขาไม่ได้มีพื้นที่ที่แบบมีอย่างนี้อ่ะ เพราะฉะนั้นเราเรียกร้องให้ทุกจังหวัดมีแบบนี้ไม่แค่ไม่แต่ในกรุงเทพก็ตาม อย่างสนามกีฬาแห่งชาติอย่างเงี้ยก็มีเวลาจำกัด และหรือว่าเขาจะไปโชว์ตรงสนามกีฬาแห่งชาติหรอก็ไม่ได้เขาต้องไปขึ้นงานอย่างเดียวเพื่อโชว์ พื้นที่ทางสาธารณะของเราคือในแง่ว่าเราอยากให้มีพื้นที่จัดแสดงของน้อง มีพื้นที่ให้โชว์ มีพื้นที่ให้นั่นนี่โน่นเนี่ยค่ะ สิ่งที่เราเรียกร้องกันอยู่ทุกวันนี้
อยากจะสุดท้ายอยากจะให้ฝากถึงคนที่เขาดู แล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าโหคนรุ่นเนี้ยเรียกร้องอะไรมากเหลือเกิน เรื่องบางทีมันก็อาจจะมองว่ามากเกินไปเล็กน้อยเกินไปอะไรอย่างเงี้ยโดยอย่างเราก็เป็นหนึ่งในข้อเรียกร้องย่อยของข้อเรียกร้องหลักเราจะสื่อสารกับผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เขาอาจจะเห็นต่างจากเรายังไงบ้าง
ค่ะใช่ใช่ ไม่มีคำว่ามากเกินไปนะคะ ถ้าสิ่งนั้นมันยังเป็นปัญหาอยู่ ถ้าเราไม่แก้ตอนนี้เราจะไปแก้ตอนไหน เรามีโอกาสเรายังมีแรง เพราะฉะนั้นเราคิดว่าการที่จะมาบอกว่ามากไปมันคงจะผิดไปนิดนึง แต่ก็เข้าใจแล้วเราเพราะว่า สิ่งที่มันเป็นปัญหาในบ้านเรามันเยอะมาก ดังนั้นคนที่รู้สึกว่ามันมีปัญหาเขาออกมา อยากให้คิดว่าสิ่งนี้มันคือคอนเทนต์หนึ่งที่ support ข้อเรียกร้อง3ข้อ ซึ่ง3ข้อเรียกร้องหลักเนี่ยเขา มันคือหลักที่หัวใจอะที่มันจะสามารถแก้ไขทุกปัญหาที่ทุกคนออกมาเรียกร้อง ไม่ว่าจะ ชำระคดีของ6ศพในวัดปทุม หรือน้องๆผู้หญิงปลดแอกที่อยากได้เรื่องของผ้าอนามัยฟรี หรือการที่มองว่าผู้หญิงเท่าเทียมกับผู้ชาย LGBTQ ที่อยากได้สมรสเท่าเทียม เนี่ยค่ะ คือสิ่งที่ ขอให้แก้ไข3ข้อเรียกร้องหลักละกัน แล้วหลังจากนั้นเราก็มาชำระล้างทุกอย่างใหม่หมด แล้วก็เอาคอนเทนต์ที่คนออกมาพูดนะคะที่มันเป็นปัญหา
ตีแผ่วมา
พุชมันออกมา แก้ไขมันออกมาค่ะ
โอเคขอบคุณวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากจะไปเต้นด้วยไหม
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไปค่ะ
โอ้ ขอบคุณครับ ก็เราอยากจะสะท้อนนะนี่คือหนึ่ง ในจุดไฮไลท์ของม็อบเฟสวันนี้ที่คนมารวมตัวดูกันเยอะมากก็คือคณะราษฎรแล้วก็นอกจากเราดูเขาเต้นแล้วเนี่ยเรามาคุยกับหนึ่งในแกนนำที่เขาเป็นคนจัดตั้งอันนี้ว่าเขามีความคิด เบื้องหลังในการออกมาเต้นแบบนี้แล้วเกี่ยวข้องอะไรกับปัญหาทางการเมืองซึ่งก็ได้รับฟังไปแล้วว่าเขาต้องการที่จะให้รัฐเปิดพื้นที่ในการแสดงออกทางศิลปะมากขึ้นเปิดพื้นที่สาธารณะในทั่วประเทศสนับสนุนให้เยาวชนคนรุ่นใหม่หรือว่าคนที่สนใจในด้านศิลปะเนี่ยมีพื้นที่ในการฝึกซ้อมแล้วก็แสดงออกรวมถึงแน่นอนว่า โมเดลสำคัญที่ว่าเป็นต้นแบบให้กับคนรุ่นใหม่ในประเทศไทยปัจจุบันก็คือประเทศเกาหลีซึ่งมีเรื่องแบบนี้เนี่ย พัฒนาไปไกลมากแล้วก็ทุกวันนี้กลายเป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศไปแล้วนี่คือสิ่งที่เยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยออกมาเรียกร้องแล้วก็แสดงออกแต่แน่นอนครับว่าเขารู้ว่านี่เป็นข้อเรียกร้อง ปัญหาย่อยที่เกิดขึ้นพวกเขาจึงบอกว่าเขาสนับสนุน3ข้อเรียกร้องหลักของการชุมนุมหลักเพราะเขาหวังว่าเมื่อการเมืองถูกคลี่คลายแก้ไขให้ดีขึ้นได้ ปัญหาต่างๆทุกอย่างที่เป็นปัญหารายละเอียดลงมาจะได้รับการแก้ไขต่อไปนี่คือ สิ่งที่เราได้จากการพูดคุยกับแกนนำม็อบ แกนนำกลุ่มคณะราษฎรในวันนี้นะฮะแล้วก็ราษฎรเป็นกิจกรรมไฮไลท์หนึ่งที่คนสนใจกันมากๆอย่างที่เห็นนะฮะ เดี๋ยวเราจะลากันไปด้วยการดูการแสดงของเขาเลยแล้วกันว่า ให้คุณผู้ชมเนี่ยดูเต้นสักหนึ่งเพลงก่อนที่ จะตัดจบไลฟ์นี้กันไปชั่วคราวนะฮะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ
มีใครตัดสัญญาณปะคะรัฐบาลตัดสัญญาณปะคะ